นับถอยหลังอีกสามวัน เตรียมรับมือกับฝนจัดหนักเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนองบวกลมกระโชกแรง และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เมษายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายนครับพี่น้อง ในช่วง สองสาม วันนี้ก็ทนร้อนไปก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าปัจจัยฝนในบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนั้นยังคงมีน้อยนะครับในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วครับ ฝนก็จะได้ลงมาโปรยปลายให้คลายร้อนได้บ้างนะครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ ก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่อนข้างมากนะครับ โดยในช่วงแรกครับวันนี้ครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายน เป็น สาม วันสุดท้ายนะครับ ที่บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนั้น จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดฝนน้อยเมฆน้อยครับ ก็เนื่องจากในช่วงนี้ครับ ดวงอาทิตย์นั้นได้ตั้งฉากกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก จึงทำให้อากาศบ้านเรานั้นค่อนข้างร้อนครับพี่น้อง ร้อนแบบละอุก็ว่าได้ครับในช่วงนี้ ก็ต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณพื้นที่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งต้องเฝ้าระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้แนวโน้มก็จะลดลงนะครับ สองสาม วันนี้ไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง มีแต่แดดแรงๆครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางจุด โดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ บริเวณภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างเตรียมตัวรับมือกับฝนหนักกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายน ฝนค่อนข้างชุกเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับในช่วง ยี่สิบหก เมษายนลากยาวถึงช่วงวันที่ หก พฤษภาคมครับ ประเทศไทยตอนบนนั้นนับถอยหลังไปอีก สาม วันหลังจากนี้นะครับ ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากทิศทางลมก็จะแปรปรวนนะครับ มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุม ในช่วงกลางวันพื้นที่ใดอากาศร้อนจัดๆต้องเฝ้าระวังนะครับ ตกเย็นค่ำมาอาจจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกได้ครับ รวมถึงมีฟ้าผ่า ลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่บางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้อย่างต่อเนื่องในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลักครับ โดยจะมีปริมาณฝนตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลาง ทิศทางลมก็จะค่อนข้างแปรปรวนนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนในช่วงกลางวันนะครับ แต่ในช่วงเย็นค่ำมาก็จะมีฝนลงมาพอให้คลายร้อนได้บ้างนะครับ ในช่วงที่สองนี้ครับก็คือตั้งแต่ยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับ และก็ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่เดือนของหน้าฝนของปีนี้ก็ว่าได้ครับ เพราะว่าปกติแล้วฤดูฝนจะมาในช่วงเกือบเกือบปลายของพฤษภาคมของทุกๆปีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าแนวโน้มฝนปีนี้จะเป็นอย่างไรครับ จากข้อมูลล่าสุดที่มีการอัปเดตออกมานั้นก็คาดว่ามีโอกาสแล้งต้นปีได้นะครับ แต่แนวโน้มภาพรวมจะเป็นอย่างไรก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด เมษายนครับ โดยตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ โดยจะมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่บางแห่งนะครับ และก็อาจจะมีลมกระโชกแรงมาได้ด้วย เนื่องจากมีความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนครับ ปกคลุมไทยตอนบน ในขณะที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย สำหรับบริเวณภาคใต้นะครับ จะมีฝนเพิ่มขึ้น และก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่าง เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน รวมถึงบริเวณภาคใต้ครับ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ หรือว่าพายุน้อยปกคลุมทางด้านประเทศมาเลเซียครับ หลังจากนั้นครับในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายนครับ ในช่วงต่อมานี้ประเทศไทยตอนบนนะครับ จะเจอกับพายุฤดูร้อน โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก และก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมไทยตอนบนครับ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนครับ บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้รวมถึงบริเวณทะเลอันดามัน สำหรับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ บริเวณอ่าวไทยรวมถึงทะเลอันดามัน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรตลอดช่วงเลยนะครับ ดังนั้นครับในช่วงปลายเมษายนนี้ ทั่วทั้งประเทศนะครับ เตรียมตัวรับมือกับฝนกลับมาอีกชุดครับ ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง ยี่สิบสาม เมษายนครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนั้นฝนก็ยังคงน้อยอยู่นะครับ แดดจะแรงค่อนข้างมาก ส่วนบริเวณพื้นที่ลุ้นฝนนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นได้เฉพาะทางด้านภาค กลางด้านตะวันตก และก็ทางด้านภาคตะวันออกบริเวณชายฝั่งนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ฝนกลับมาชุกได้ในหลายพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างเป็นหลักครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนได้ทั่วไป และก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่บางแห่งครับ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงได้บางแห่ง ส่วนมากก็มีลุ้นครับทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ตากครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะครับอาจมีลมกระโชกแรงได้ ส่วนมากก็เน้นทางด้านจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม ขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ครับอาจจะมีลมกระโชกแรงได้ทางด้านจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรี และก็ราชบุรีครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็ยังคงมีอากาศร้อนในทั่วไปนะครับ ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ครับอาจจะมีลมกระโชกแรงได้ส่วนมากมีลุ้นครับทางด้านจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ครับ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับตั้งแต่บริเวณตอนกลางถึงตอนล่างวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องตั้งแต่บริเวณจังหวัด ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็จะมีอากาศร้อนครับ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ก็มีลุ้นครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ